สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ฟังรายการทุกท่านครับอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายนะครับ กับการรับฟังข้อมูลที่อาจจะซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า แต่หลายคนก็รู้สึก ชื่นชอบกับการพูดจา ตามหลักธรรมคำสอนถึงแม้ว่าจะ ซ้ำกันไปซ้ำกันมาอันนั้นก็เพื่อที่จะเน้นให้มันคล่องแคล่วมุ่งมั่นหนักแน่นนะครับเพราะ น็อตนะครับน็อตรู้จักน็อตไหมพี่น้องขนาด เราไขไป ตัวหนึ่งแล้วแป้นหนึ่งแล้วนะครับ มันอาจจะหลุดมันอาจจะคลายมันอาจจะหลวมยังต้องไขซ้ำเข้าไปอีกแป้นหนึ่ง สองแป้นแล้วนะครับก็ยากที่จะหลุดสามแป้นแต่นี้เหมือนกับล็อกเลยนะครับแน่นมากครับ แน่นจนกระทั่งมั่นคงนะครับซาบิตภาษาอาหรับว่ายุซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิซาบิตอัลลอฮ์จะให้บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนั้นมั่นคงอยู่คำพูดที่มั่นคง คำพูดที่มั่นคงและคำพูดที่มั่นคงในที่นี้ก็คือคำพูดที่อยู่ในแนวทางคำพูดที่เต็มไปด้วยการให้เอกภาพอัลลอฮ์เต็มไปด้วย ความศรัทธาและเมื่อพูดอย่างนั้นเมื่อฟังอย่างนั้นผลงานมันก็จะออกมาด้วยการกระทำที่มั่นคงด้วยนั่นแหละครับก็กลายเป็นความรอดหรือเป็นทางรอดสำหรับทุกคนที่พยายามเน้นย้ำพยายามตอกย้ำส่วนที่ดีๆเอาไว้เพื่อไม่ให้มันดิ้นหลุดไปได้นะครับ ในอายะอัลกุรอานที่เคยหยิบยกไปนะครับที่บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวัลตันตุรนัฟซุมมากอดดะมัตลิกอดิวัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มะลูน ตรงนี้ก็ย้ำ ให้ทุกคนเตรียมตัวเพื่อวันข้างหน้า และ ได้ห้ามในอายะถัดไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ในอายะหลังจากนั้นนะครับจากซูเราะห์ของอัลกุรอานุลกะรีมอันประเสริฐนะครับวะลาตะกูนู กัลลซีนะ นะซุลลอฮะฟะอันซาฮุมอัมฟุซะฮุม อุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน อายะนี้ได้ประกาศถึงคนพวกหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นพวกที่ศรัทธาแต่กลับเป็นคนที่ฟาซิก คนฟาซิกก็คือคนไม่มีหลักธรรมคำสอนคนไม่ได้ยึดธรรมะ คนไม่ได้ยึด อะไรเลยที่เป็นแนวทางของสัจธรรมนะครับ ไปตามอำเภอใจ คนพวกนี้ก็เป็นคนฟาซิกนะครับก็ทุกอย่างที่ตัวชอบทุกอย่างที่ตัวถนัดถนีก็ดีไปหมดถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกต้องถึงแม้ว่ามันจะผิดนะครับก็ ทำ ไปตามความรู้สึกนะครับซึ่งอัลลอฮ์บอกว่าวะลาตะกูนูและท่านทั้งหลาย อย่าได้เป็นเช่น กัลลซีนะ วะลาตะกูนูกัลลซีนะนะซุลลอฮ์ ได้ลืมห่างไกลออกไปจากอัลลอฮ์เสียแล้ว วะลาตะกูนู กัลลซีนะนะซุลลอฮ์ ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์เป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์เป็นผู้ทรงตอบแทนผู้ทรงลงโทษผู้ทรงสอดส่องควบคุมทุกคนอยู่เสมอลืมหมดนะครับฟะอันซาฮุมอัมฟุซะฮุมตอบสนองก็คืออัลลอฮ์ ทรงให้เขานั้นลืมตัวเองเออ คนลืมตัวเองนะเป็นยังไงล่ะครับ ลืมตัวเอง ลืมเสียสิ้นว่าตัวเองนั้นคือมนุษย์คนหนึ่ง ลืมตัวเองว่าคือ คนที่ไม่ได้แข็งแรงอะไรเลย คนที่ไม่ได้มีอะไรเลย เกิดมาเปลือยเปล่าล่อนจ้อนด้วยซ้ำไปลืมหมดนะครับ กับ เอาส่วนที่ตัวกำลังเป็นอยู่นี้หรืออยู่นั้นเป็นที่ตั้ง ว่าโอ้โห ใหญ่โตขนาดนี้ ร่ำรวยขนาดนี้มีอำนาจขนาดนี้ปราดเปรื่องขนาดนี้ ไปถือจุดนั้น เป็นหลักโดยลืมตัวเองว่า วันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องจบลงฟะอันซาฮุมอัมฟุซะฮุม อัลลอฮ์ให้ลืมตัวเองเข้าไปก็มีไหมล่ะครับ คนทั้งหลายที่ใหญ่โตขนาดไหน มีอำนาจปานใด ถล่มทลายเป็นอดีตไปหมดแล้วนะครับไม่มีใครอยู่ค้างฟ้าได้สักคนเดียวนะครับ สุดท้ายหมดครับ หมดเลยครับอะไรก็มาปาค้ำจุนเขาไม่อยู่อีกแล้วนะครับ ฟะอันซาฮุมอัมฟุซะฮุมอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน คนที่ตกอยู่ในส่วนอย่างนี้อัลลอฮ์ประนามว่าเป็นคนฟาซิก เป็นคนที่ไม่ดีนะครับไม่ใช่เป็นผู้ศรัทธาไม่ใช่เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วจะต้องโดนลงโทษจะต้องโดนเอาเรื่องจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็เป็นการเปรียบเทียบให้ดูแล้วก็มองเห็นชัดเจนนะครับ บางที เกิด อาการกระทันหันก็มี บางทีก็ไม่นึกไม่คาดฝันนะครับ อยู่มีความสุขอยู่อย่างสำเริงสำราญ พอรุ่งขึ้นอีกวันต้องหาบไปฝังแล้วหมดลมครับแค่เรียกว่าเสียชีวิตกระทันหันก็เยอะแยะไปครับอย่างนี้ไม่ไม่พร้อมเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น แต่ละคนก็จะต้องคิดแล้วก็ ตรึกตรองดูว่าถ้าสภาวะเช่นนั้นมาถึงเราแค่ถ้าเรายังไม่พร้อมนี่ ก็มันจะขาดทุนทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับ ลายัสตวีอัศฮาบุนนาริวอัศฮาบุลญันนะห์ เราตรัสต่อไปบอกว่า ชาวสวรรค์นะครับ กับชาวนรก นั้นไม่เสมอกันไม่เท่าเทียมกันนะครับอัศฮาบุลญันนะติฮุมุลฟาอิซุนและชาวสวรรค์นั้นเป็น ฝ่ายที่มีชัยชนะยิ่งนะครับ เสร็จแล้วหลายคนก็ ก็นึกชงนว่าเอ๊ะเราจะไปตัดสินยังไงล่ะ ใครอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายนรกฝ่ายสวรรค์อันนี้เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินนะครับ แต่เราอาจจะชี้ช่องได้ว่าคนที่มีลักษณะอย่างนี้ก็เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติค่อนข้างสูงในด้านของสวรรค์และคนที่มีคุณสมบัติอย่างนี้ก็มีลักษณะมีสมบัติอย่างนี้มีลักษณะอย่างนี้ก็ ค่อนข้างไปในทางที่ไม่ใช่สวรรค์แต่เราไปชี้ชัดในกอในขอในงอเสียทีเดียวนั้นเราไม่ใช่เจ้าของนรกเราไม่ใช่เจ้าของสวรรค์คงชี้ไม่ได้แต่บอกลักษณะที่ถูกกำกับเอาไว้ว่าชาวสวรรค์นั้นมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นชาวนรกนั้นมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น เราก็เอาสิ่งที่ถูกบอกนั้นไปเทียบเคียงดูครับโดยเฉพาะจากความประพฤติ จากความประพฤติก่อนนะครับเพราะรูปของคนที่เห็นนั้น จะ ชี้ชัดได้ว่าคนนั้นเป็นคนแบบไหนก็ดูที่ซอฮิดหรือการประพฤติที่แลเห็นนะครับส่วนจะได้ดีตามที่แลเห็นนั้นหรือไม่ก็โยงไปถึงส่วนลึกของใจนะครับอันนี้อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรู้ดียิ่งนะครับว่าถึงแม้งานจะดีงานจะออกมาในรูปของอัลอามัลซอและแต่ใจไปอย่างอื่นอัลลอฮ์ก็รู้แต่เราก็ชี้ชัดได้ว่าอ้าวลักษณะอย่างนี้มันเป็นลักษณะของคนดีแต่อัลลอฮ์รู้ดีอย่าไปอย่าไปบังคับพระองค์เลยนะครับเป็นเรื่องของพระองค์ที่จะทรงชี้ขาดใครดีหรือไม่ดีแต่เรานั้นรู้ตัวเราดีครับว่าที่เราทำนั้นเราตั้งใจอย่างไรที่เราเป็นนั้นเรารู้สึกแบบไหนนะครับเราก็อาจจะจำแนกตัวเราเองได้อยู่ก่อนแล้วนะครับแต่บางครั้งก็ สร้างภาพหรือปกปิดบางครั้งก็ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็บอกว่าเปล่านะ แล้วลักษณะของ คนที่ ดีที่เป็นส่วนของชาวสวรรค์นั้นอัลลอฮ์ ได้ เอ่อเรียกร้องเรียกแล้วก็พูดไว้นะครับ ใน ซูเราะห์มุฮัมมัด อายะห์ที่สามสิบสามตอนหนึ่งบอกว่า ยาอายุฮัลลดีนะอามานูอะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูละวะลาตุบติลูอะมาละกุม โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเห็นไหมครับร้องเรียกผู้ศรัทธาอีกแล้ว ผู้ศรัทธานี่ก็ อัลลอฮ์เรียกไว้ในกุรอานมากกว่าเก้าสิบครั้งแหละครับ ผู้ศรัทธา ก็คือศรัทธาตามคำสอนของพระผู้เป็นเจ้านี่เอง และผู้ที่ไม่ศรัทธาตามก็เรียกว่าผู้ที่ไม่ได้รับไม่ได้เอาก็ก็แล้วแต่ส่วนตัวของใครก็ของมันนะครับบอกว่า อะตีอุลลอฮ์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ จงภักดีตามพระองค์อัลลอฮ์เถิด เมื่อศรัทธาแล้วก็ต้องเชื่อฟังปฏิบัติตามศรัทธาแล้วไม่เชื่อไม่ฟังไม่ตามก็ ศรัทธานั้นไม่เต็มร้อยนะครับไม่ครบเงื่อนไขไม่สมบูรณ์นะครับเท่านั้นยังไม่พออะตีอุลลอฮ์ แล้ววะอะตีอุรรอซูล ต้องภักดีตามรอซูลนะครับใช้คำว่าอะตีอูเหมือนกันเลยนะครับทำไมล่ะ ยกนบีมาตามเท่าๆกับตามอัลลอฮ์ไม่มีปัญหาครับเพราะเป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์และเนื่องจากท่านรอซูลหรือท่านนบีมุฮัมมัดที่เป็นศาสนทูตตัวแทนทางทูตทางศาสนาว่าอย่างนั้นเถอะพูดตามภาษาชาวบ้านที่ทุกคนที่เป็นมนุษย์ ที่จะต้อง ปฏิบัติตามหลังจากได้กล่าวคำปฏิญาณลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์แล้วก็เชื่อฟังตามตั้งแต่คำสั่งของอัลลอฮ์แบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำกับไว้เลยนะครับว่าภักดีตามอัลลอฮ์ภักดีตามรอซูลของพระองค์วะลาตุบติลูอามาละกุมข้อนี้สำคัญเหลือเกินนะครับ อย่าได้ทำลายล้าง การงานต่างๆของพวกท่าน ก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยว่า ทำแบบไหนที่เป็นการทำลายล้างกิจกรรม ก็ คำก่อนหน้านั้นบอกอยู่แล้วไงครับว่าให้ตามอัลลอฮ์ตามรอซูล ถ้าจะทำอันใดก็แล้วแต่ไม่ตามหรือเป็นการฝ่าฝืนหรือเป็นการดื้อดึงหรือเป็นการตัดต่อเติมเสริมแต่งในเรื่องแนวทางของอิสลามแล้ว เท่ากับทำลายการงานต่างๆสูญสิ้นอัลลอฮ์จึงประกาศห้ามตรงนี้วะลาตุบตีลูท่านทั้งหลายอย่าได้ทำลายล้างให้มันเสียหายอะมาละกุม ผลการงานการกระทำของพวก ท่านทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นการกำกับ จากอายะห์อัลกุรอานให้แน่นแฟ้นขึ้นในการตามอัลลอฮ์และตามรอซูลแล้วการตามอัลลอฮ์ตามรอซูลนั้นยากไม่ยากครับ ไม่ยากเพราะอยู่บนแนวของอัลกุรอานแนวของหะดีษชัดเจนทั้งหมดแล้วที่เป็นคุณความดีนั้นก็คือไม่ว่าครั้งใด มีการออกนอกเส้นทางไม่ว่าครั้งใดมีการฝ่าฝืนไม่ว่าครั้งใดมีการดัดแปลงจะต้องถูกติงท้วงจากบรรดามวลชนที่เป็นผู้รู้จากมวลชนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านศาสนาจริงๆทันทีเลยนะครับนี่เป็นฮิกมัตเป็นเคล็ดลับเป็นเบื้องหลังที่เราวางไว้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องใดนะครับ เมื่อมีการ สำแดงออกหรือ เอาออกมาต้านก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนยืนตรงออกมา ท้วงทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ทรง จัด การสนับสนุนศาสนาของพระองค์เอาไว้อย่างชัดแจ้งไม่ว่ายุคใดสมัยใดเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับเพราะนั้น เราทำอันใดไปถ้าทำไปแล้วเงียบนะครับก็แสดงว่าชัวร์ผ่านแต่ถ้าทำไปแล้วมีเสียงสะท้านคืนกลับมาโดยเฉพาะก้องกังวานมากต้องหยุดก่อนนะครับเพื่ออะไรความรอดและก็ปลอดภัยในการที่จะไปทำลายผลงานการกระทำของ อัลอามัลที่ซอและ นั่นนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงเราทำสิ่งที่ดีเราทำสิ่งที่ถูกต้องแต่มีคนเกะกะเกเรออกมาค้านอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผู้ที่ค้านนั้นเป็นกลุ่มที่ บริสุทธิ์ใจเป็นกลุ่มที่ไม่อคติกับศาสนาเป็นกลุ่มที่ไม่ให้ร้ายกับใครแต่มีพื้นฐานคุณสมบัติของความรู้ในเรื่องศีลธรรมคำสอนจริงๆอย่างนี้รับได้นะครับ แต่พอมีการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอิจฉาหรือไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่ ได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้นก็ออกมาต่อต้านอย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องชั่งดูนะครับมันต่างกันเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะถูกท้วงแล้วต้องหยุดนะครับมันไม่ใช่ถ้าถูกท้วงในเรื่องของสัจธรรมนี่ก็คงฟังไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่สัจธรรมแล้วก็เกิดขึ้นแล้วไปถูกท้วงนี่ก็ก็จะต้องพินิจพิจารณาแล้วก็ดูนะครับ เอาละครับวันนี้ก็คงจะย้ำกันตรงนี้ว่าให้ทุกคนอยู่ในอัลอามัลที่ซอและโดยการไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ไม่ฝ่าฝืนรอซูลของพระองค์เพื่อผลงานจะได้ไม่เสียหายนะครับพอมาในวันข้างหน้าแล้วก็จะได้รับภาคผลไปเต็มๆนะครับวันนี้ก็คงจะต้องจากลาไปอีกด้วยคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลดฆอนีบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา